จับตาซิงซิงเอฟเฟกปัญหา fake news ซ้ำเติมภาคการท่องเที่ยว เอกชนห่วงกระทบช่วงตรุษจีนทำรายได้สะดุดไม่ตรงเป้า ชงรัฐบาลลดฟรีวีซ่าลด demand เข้าไทยเพื่อวัตถุประสงค์อื่น พร้อมเร่งฟื้นความเชื่อมั่น สร้างภาพลักษณ์นักท่องเที่ยวมาไทยปลอดภัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังค่ะ พบกันนะคะ วันนี้ในมองรัฐสภากับดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขนะคะ ติดตามรับชมผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาช่อง 10 แล้วก็รับฟังไปพร้อมๆกันค่ะที่ FM 87.5 MHz AM 1071 kHz นะคะ ทักทายคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังอยู่ในเวลานี้ รวมไปถึงคุณผู้ชมที่ติดตามผ่านทาง tpchannel.org แล้วก็แอปพลิเคชัน TP Channel แล้วก็ทางวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา Facebook อันนี้ก็ติดตามชมกันสดๆเลยนะคะ มีไลฟ์ได้ด้วยเช่นกันนะคะนอกจากติดตามในช่วงเวลาออกอากาศสดแล้ว ถ้าหากว่าจะกลับมาติดตามเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าพลาดไปในช่วงเวลาของการออกอากาศสด เราจะรีรันในช่วงเวลา 17 นาฬิกานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามที่อยากจะบอก มีเรื่องราวที่อยากจะแสดงความคิดเห็นกับประเด็นที่เราจะคุยกันหมายเลขเดิมค่ะคุณผู้ชมคะ 02 206 6102-3 ส่วนคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านใดที่อาจจะฟังอยู่ช่องทางอื่นๆ จะส่งเข้ามาจะเป็นคอมเมนต์นะคะอยู่ใน Facebook ก็ได้ด้วยเช่นกันเดี๋ยวจะรวบรวมประเด็นต่างๆ แล้วก็พูดคุยกันสดๆในรายการค่ะ อย่างที่เปิดมาวันนี้เรื่องของการท่องเที่ยวเราทราบกันดีว่าการท่องเที่ยวเนี่ยคือเครื่องจักรที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทย แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะมันมีหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันส่งผลกระทบไปถึงความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวไทย เราทราบกันดีว่าชาวจีนเป็นเป้าหมายใหญ่เลยนะคะของนักท่องเที่ยวที่จะมาบ้านเราในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนของนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยก็ลดน้อยลงด้วยสถานการณ์ต่างๆ ทั้งเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจของโลก นโยบายการที่จีนเองสนับสนุนให้จีนเนี่ยเที่ยวในจีน ก็ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยลดน้อยลงอยู่แล้ว แต่ล่าสุดกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่บางคนเนี่ยเรียกว่าซิงซิงเอฟเฟกก็คือกรณีของนักแสดงชาวจีน ที่ถูกหลอกเข้ามาที่บ้านเราว่าจะมา casting จะมารับงานแสดงแต่กลายเป็นว่าถูกแก๊ง จีนหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะคะเข้ามาแล้วก็กลายเป็นว่าทำให้เวลานี้เนี่ยคนที่เขาจะเดินทางเข้ามาในไทยค่ะเกิดความไม่มั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่าและแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบเอาแบบระยะสั้นๆก่อนก็คือตรุษจีนที่จะถึงนี้ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเราได้มากพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยนอกจากซิงซิง มีเคสอื่นอีกคล้ายๆกันมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เวลานี้นะคะภาครัฐเองต้องรีบแก้ไขจะทำอย่างไรที่จะฟื้นความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวไม่ใช่เฉพาะแค่ชาวจีนแต่เรียกว่าทุกคนที่จะเข้ามาในบ้านเรานะคะว่าจะทำยังไงให้มาบ้านเราแล้วเนี่ยปลอดภัยมาบ้านเราแล้วมีความสุขนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญ2ท่านท่านหนึ่งเป็นฝ้าของการขับเคลื่อนของภาครัฐรัฐบาลนะคะอีกหนึ่งส่วนที่เราจะคุยกันก็คือทางด้านของสวเองซึ่งเขาก็มีคณะกรรมาธิการที่มาติดตามดูเรื่องเหล่านี้ด้วยแขกรับเชิญท่านแรกค่ะคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็เป็นโฆษกประจำกระทรวงด้วยนะคะวันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการอีกหนึ่งท่านที่เดี๋ยวเราจะต่อโทรศัพท์เข้าไปพูดคุยว่าแล้วในมุมของสวเองคณะกรรมาธิการเนี่ยเขาติดตามอะไรกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะโทรศัพท์ไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีอังกูรคล้ายคลึงสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภานะคะ ของบริหารไปแล้วฝั่งของรัฐบาลนะคะโดยเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาว่ามีแนวทางยังไงที่จะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้โดยเฉพาะการเรียกความเชื่อมั่นจากความรู้สึกของความไม่ปลอดภัยกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาในขณะเดียวกันในฝั่งของสวก็มีการติดตามในเรื่องเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะคะเราจะมาพูดคุยกันกับทางด้านของสวนะคะว่าได้ติดตามอะไรยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวเราต่อสายไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีอังกูรคล้ายคลึงสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและกีฬานะคะวุฒิสภานะคะสวัสดีค่ะท่านอังกูรคะ
ครับสวัสดีครับคุณชลสวัสดีครับผมพลตำรวจตรีอังกูรคล้ายคลึงครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะท่านอังกูรคะในส่วนของคณะกรรมาธิการเองมีความห่วงใยหรือกังวลอะไรที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยในเวลานี้คะ
ครับก็ <coughs> คงจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวที่เราเป็นห่วงเนี่ยตอนนี้กรรมาธิการของเราเนี่ยก็ตั้งขึ้นมาคือกรรมาธิการท่องเที่ยวและกีฬานะครับส่วนผมเองเนี่ยเป็นอนุกรรมาธิการท่องเที่ยวและกีฬาด้านความปลอดภัย ฉะนั้นคำว่าความปลอดภัยกับการท่องเที่ยวมันต้องคู่กันไปนะครับตอนนี้เนี่ยในช่วงนี้นะครับที่เราจะกังวลมากก็คือช่วงที่กำลังเข้าสู่เทศกาลตรุษจีน ซึ่งเทศกาลตรุษจีนเนี่ยโดยปกติเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าจะมีชาวจีนเนี่ยเข้ามานะครับท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก นะครับแต่เมื่อสักครู่ที่ท่านชลรัศมีได้สัมภาษณ์ทางด้านของท่านโฆษกไปก็จะทราบดีว่ามันมีเหตุการณ์ที่
ค่ะ
ไม่ควรจะเกิดแต่มันก็มาเกิดในช่วงนี้ นะจึงทำให้ คนจีนเนี่ยเขามีความคิดว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัย นะอันนี้เนี่ย
เขาคิดจริงๆใช่ไหมคะมันเราไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมคะเขาคิดจริงๆใช่ไหมคะ
เป็นการคิดแล้วก็เป็นการสร้างนะครับ คือคิดยังไงคิดจากเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแล้วสร้างยังไงสร้างจากสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
นะครับเกินกว่าความเป็นจริงที่มีอยู่นะครับจึงทำให้ คนที่จะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นเนี่ย นะครับหรือคนจีนเนี่ยเกิดความระแวงนะครับ จะมาดีไหม หรือไม่มา หรือจะยกเลิกไปก่อน ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ เป็น ความน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับการเที่ยวนะครับในช่วง ตรุษจีนนะครับก็มีการถอนไปบ้างไม่มาบ้างนะครับจึงทำให้คนไทยโดยเฉพาะผู้ประกอบการเนี่ยมีการร้องเรียนเข้ามาใน วุฒิสภาว่าจะทำยังไงกันดีตอนนี้ ก็ถอนไปไม่มาบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ นะกลัวเศรษฐกิจตอนช่วงที่เตรียมการไว้ว่าจะมีเงินเข้าเท่านั้นเท่านี้เนี่ย เอ๊ะมันจะไม่ได้ตามนั้นเสียแล้วเนี่ยทางสภาเนี่ยหรือทางวุฒิสภาเนี่ยมีแนวทางยังไงที่จะทำให้คนต่างๆที่
อืม
ไม่เข้ามานั้นเกิดความเชื่อมั่น กลับมาในช่วงที่ ใกล้จะถึงเนี่ยนะครับเราจะต้องเร่งด่วนยังไงซึ่งผมก็ทราบว่าทางรัฐบาลเนี่ย โดยทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับท่านก็เร่งทำนะครับทั้งททท.ทั้งท่องเที่ยวและกีฬาพยายาม ทำข่าวออกไปแจ้งออกไปว่าประเทศไทยมีความปลอดภัยแต่ถึงอย่างไรก็ตามความปลอดภัยนั้นจะต้องมีความปลอดภัยอย่างแท้จริง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางวุฒิสภาเราให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับ
อืม อืมนะคะที่ผ่านมากรรมาธิการได้ร่วมกับหน่วยงานไหนบ้างไหมคะในการที่จะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยที่ท่านดูแลอยู่ในคณะนี้ค่ะ
ครับ ถ้าย้อนกลับไปนะครับในช่วงที่กรรมาธิการนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
เทศกาลสำคัญสำคัญอยู่2เทศกาลเทศกาลแรกก็คือเทศกาลลอยกระทงนะครับ อย่างลอยกระทงเนี่ยเราก็ต้องร่วมมือนะครับเทศกาลไหนต้องร่วมมือกับหน่วยงานไหนเทศกาลไหนต้องลงไปช่วยเหลือลงไปออกกฎระเบียบอะไรอย่างไรนะครับอย่างเทศกาลลอยกระทงเนี่ยลอยกระทงก็ต้องอยู่ในทางน้ำทางน้ำก็ต้องไปที่กรมเจ้าท่า
อืม ค่ะ
นะครับกรมเจ้าท่าเนี่ยนะครับในช่วงวันที่15พฤศจิกายนเนี่ยทางเราก็ได้ ไปลงไปร่วมกับทางท่านอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับท่านจิตเพชรนะครับ ทำอย่างไรลอยกระทงปลอดภัย นะครับลอยกระทงปลอดภัย
อืม
ลอยกระทงปลอดภัยอย่างไรก็คืออย่างในกรุงเทพเนี่ยนะครับณวันนั้นเนี่ยก็มี โครงการหรือมีการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับทางน้ำถึง14แห่ง ในแต่ละแห่งเนี่ยมีคนลงไปอยู่ตามโป๊ะตามท่าตามแพเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับเราก็ต้องร่วมมือกับกรมเจ้าท่าตำรวจนะครับ
อืม
แล้วก็หน่วยงานอื่นๆกทมนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีครับณวันนั้นเนี่ยเราสามารถร่วมกันทำงานและสามารถจะชูเรื่องการท่องเที่ยวไปได้ อุบัติเหตุเป็นศูนย์
อ่า
อุบัติเหตุเป็นศูนย์ยังไง อุบัติเหตุเป็นศูนย์ก็คือไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในช่วงวันลอยกระทง การเสียชีวิตไม่ต้องพูดถึงเมื่อไม่มีอุบัติเหตุก็ไม่มีการเสียชีวิต
อืม
ตรงนี้เราก็ทำข่าวออกไปแจ้งไปทางทั่วประเทศเลยรวมทั้งต่างประเทศด้วยว่า
อืม
เราเริ่มแล้วนะครับความปลอดภัยเนี่ยวันลอยกระทงเราเนี่ยเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็เป็น ครั้งแรกที่เราร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับและก็ภาคผู้ปฏิบัติ ต่อมาครับในช่วงปีใหม่ ก็จะมีสองเรื่อง คนออกจากกรุงเทพไป กับคนเที่ยวในประเทศนะครับการเที่ยวเนี่ยก็มีทั้งนักท่องเที่ยว ชาวไทยและชาวต่างประเทศ อย่างเมื่อสักครู่ได้รับฟัง ชาวไทยก็เป็นนักท่องเที่ยวที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
การเดินทางออกไปจากกรุงเทพไปต่างประเทศนั้น โทษครับออกไปยังภูมิลำเนานั้นเนี่ย ถึง7 ล้านคนเราทำอย่างไรให้เกิดความปลอดภัย
อืม
นะครับและนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทาง
ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่เดินทางร่วมกับชาวไทยไปนั้น เขาก็มีโอกาสที่จะเกิดภัยได้เหมือนกัน ดังนั้นภัยที่เราแก้ไขการท่องเที่ยวชาวไทยก็เป็นภัยที่เราแก้ไขนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศด้วย
อืม ค่ะ อ่า
ต้องเกิดความเชื่อมั่น ว่าการที่เราทำอย่างนี้ทำให้
ค่ะ
ภัยที่จะเกิดขึ้นหรือความปลอดภัยเกิดกับนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ อืมค่ะท่านอังกูรคะค่ะ
แม้ว่าปีนี้
ค่ะ
เนี่ย
อืม
จะเห็นได้ว่ามีการเสียชีวิตมากเนี่ยถึง400คนเลย
อืม
นะครับปีที่แล้วเนี่ยมีการเสียชีวิตเพียง300ในเส้นทางถนนนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเรามีตอนนี้เรามีคณะกรรมาธิการนะครับสภาวุฒิสภาร่วมกับสวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับบนท้องถนนเนี่ยนะครับ หลังจากเหตุเกิดเหตุรถ นักเรียนเกิดไฟไหม้ซึ่งเราก็เป็นเรื่องโศกนาฏกรรมที่เราไม่อยากให้เกิดเลย
อืม
นะครับ เราก็ไม่อยากจะให้เกิดกับใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นนักเรียนหรือเด็กอะไรก็ตามตรงนี้เนี่ยเรามาร่วมกันทำงานจึงทำให้เกิด การจะเป็น7วันอันตรายกลายเป็น10วันแห่งความปลอดภัย10วันแห่งความปลอดภัยมีความเสียชีวิต400คน มากทัดเทียมกับสงครามโลกทีเดียว แต่เราเนี่ย
อืม
มันเป็น10วันในปีที่แล้วมัน7วัน สิ่งต่างๆเหล่านี้เรากำลังประชาสัมพันธ์ออกไปเราพยายามจะแจ้งประชาชนรับทราบว่า
อืม
การท่องเที่ยวนั้นเราดูแลนะครับทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศครับ
ค่ะค่ะนะคะอย่างที่เราจะได้ยินกันมาตลอดว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติเขาตัดสินใจว่าเขาจะไปหรือไม่ไปอยากให้ท่านอังกูรขยายความตรงนี้ค่ะว่าไอ้ความปลอดภัยไม่ปลอดภัยตรงนี้มันเป็นตัวที่ตัดสินใจหรือมันมีความสำคัญยังไงที่มันเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยค่ะ
ผมว่าความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งครับ
ค่ะ
ความสวยงามเป็นอันดับสองครับ
อืม
ความที่อยากไปเป็นอันดับสาม นะครับ เราจะให้ลูกเราภรรยาเรา นะครับเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ เราจะถามว่าประเทศนี้ปลอดภัยไหม
อืม
ถ้ามีสงครามจะก็คงไม่ไป
ค่ะ
นะครับถ้ามีเหตุลักวิ่งชิงปล้น ก็ไม่อยากให้ไป แม้ว่าประเทศนั้นจะมีความสวยงามแค่ไหนก็ตาม
ค่ะ
นะครับฉะนั้นความปลอดภัยผมคิดว่าเป็นอันดับหนึ่งและการปลอดภัยนั้นถ้าเราสามารถจะสร้างความปลอดภัยในประเทศไทยหรือการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้นักท่องเที่ยวเข้าใจว่ามาในประเทศไทยแล้วปลอดภัย
ค่ะ
ปลอดภัยในทุกเรื่องนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการสัญจรไปมานะครับ คนที่จะมาทำร้ายคนที่จะมาก่อเหตุไม่มีนะครับ
อืม
อุบัติเหตุอุบัติภัยนะไม่มีความเสี่ยงทั้งทางเรือทางบก ทางรถทางอากาศ นะครับ และสุดท้ายประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสวยงาม มีธรรมชาติที่
อืม
หายากนะครับหลายประเทศสู้เราไม่ได้นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเอาความปลอดภัยนำหน้า นะครับธรรมชาติความสวยงามและความเป็นเอกลักษณ์ ของประเทศไทยครับ
ค่ะค่ะทีนี้มาถึงประเด็นเรื่องของทุนจีนสีเทาที่เราบอกว่ามันเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวทางคณะกรรมาธิการเองมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ผมไม่อยากให้มองว่า ทุนจีนเป็นสีเทา
อืม
ผมอยากให้มองว่า ทุนจีนก็คือทุนหนึ่ง ที่ทำให้การท่องเที่ยว มีความ พร้อมมีความมั่นคงและก็เสริม นะครับซึ่งกันและกันมากกว่า ทุนจีนสีเทานั้นเนี่ย คงจะแฝงมากับทุนจีนปกติ นะครับ ผมยอมรับครับว่าประเทศจีนนั้นเป็นประเทศที่ กับเรานั้น เป็นประเทศที่เอื้อกันระหว่างการท่องเที่ยวนะครับ ผมเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว
อืม
ในวันที่ คนจีนเนี่ยเขามาเสียชีวิตจากการท่องเที่ยว ทางน้ำ ถึง 47 ศพนั้นเนี่ย
อืม
มันสร้างความไม่ มั่นใจ สร้างความ ไม่ปลอดภัยสำหรับเขา ภายในไม่กี่อาทิตย์ คนจีนเป็นหลายล้านคนหลายแสนคน กลับประเทศเขาหมด และไม่กลับมาในช่วงนั้นเนี่ย เศรษฐกิจมองเห็นได้ชัดเจน นะครับช่วงนั้น ค่อนข้างจะฝืดเคืองและลำบาก แสดงให้เห็นว่า ทุนจีนก็เป็น ความสำคัญอันหนึ่ง แต่ ทุนจีนเทานั้นเนี่ย ตอนนี้มันขยายไป หลายประเทศ ไม่ใช่ประเทศไทย อย่างเดียว
อืม
ฉะนั้นการที่ทุนจีนสีเทาออกมานั้นผมว่าประเทศจีนก็ไม่ เขาก็ไม่มีความสุขไม่มีความสบายใจหรอกที่คนของประเทศเขาเนี่ยไปสร้างปัญหาประเทศอื่น และก็มีหลายครั้งที่ประเทศจีนหรือว่าทาง ทูตจีนเนี่ยมาประสาน หาแนวทางแก้ไข หาแนวทางเปลี่ยนแปลงจับกุมติดตาม
อืม อืม
จนตำรวจไทยเราเนี่ยก็มีผลงานออกมาเป็นที่ประจักษ์อยู่หลายคดีนะครับ
อืมค่ะนะคะนะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่า ทุนจีนที่เข้ามาเนี่ยมันมีส่วนในการจะขับเคลื่อนแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่ไม่ดีมันก็ต้องมีแนวทางที่จะป้องกันหรือแก้ไขอันนี้คณะกรรมาธิการมีข้อเสนอแนะอะไรยังไงด้วยไหมคะ
ครับก็คง
อืม
จะต้องเพียงแต่ว่าเราจะติดตามแล้วก็ ให้ความสนับสนุนกับหน่วยงานของรัฐที่จะต้องดำเนินการ
อืม
ไม่ใช่เรื่องการฟอกเงินการดำเนินการทางผิดกฎหมายทั้งเป็นทั้งตามตำรวจทั้งปปง.ต่างๆเหล่านี้เขามีโครงการที่จะดำเนินการอยู่แล้วนะครับเราเองเนี่ยก็เข้าไปกำกับดูแลหรือว่าไปช่วยกันว่ากฎหมายฉบับไหนปัญหาติดขัดอย่างไรนะครับหน่วยงานไหนที่ยังไม่สามารถที่จะประสานงานกันอย่างกลมกลืนได้ เราก็จะมีการเรียกหรือเชิญเข้ามานะครับแล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขนะครับการแข่งขันทางทุจริตโทษทางธุรกิจนะที่
อืม
ไม่เป็นธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ ผู้ที่ประกอบการทางด้านธุรกิจท้องถิ่นนะครับการควบคุมกิจการการลงทุนนะครับของทุนจีนที่เข้ามาขนาดใหญ่เราจะต้องลงไปดูว่าทุนแต่ละทุนที่เข้ามานั้นเนี่ยมันทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยมีศักยภาพสูงขึ้นซึ่งอาจส่งผลต่อ
อืม
ทางการกระจายผลประโยชน์ให้กับภายในประเทศอย่างนี้เราก็ต้องสนับสนุนในกรณีที่มาดูแล้วเป็นการฟอกเงินเป็นการพนันการทางออนไลน์ทำให้ผิดกฎหมายต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องเข้าไปควบคุมเข้าไปกำกับเข้าไปแก้ไขนะครับเพื่อไม่ให้กระทบกับ การท่องเที่ยว อย่างเป็นภาพกว้างออกไปครับ
อืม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  นะคะณในส่วนของภาครัฐค่ะเรามีข้อเสนอแนะอะไรกับเรื่องนี้ด้วยไหมคะเพื่อที่จะให้ปัญหานี้มันค่อยๆเบาบางไปจนถึงไม่ต้องเกิดขึ้นเลยเนี่ยค่ะ
คงจะต้องร่วมมือกันหลายหน่วยงานนะครับทั้งหลายๆหน่วยงานเราต้องร่วมมือกันนะครับโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยเราก็คงจะต้องเป็นหน่วยงานหลักนะครับที่จะต้องทำการแก้ไขปัญหาเมื่อมีอาชญากรรมเกิดขึ้น
อืม
ตำรวจมีหน้าที่ต้องแก้ไข หน่วยงานที่เสริมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นปปงก็ดี
อืม
นะครับ หรือว่าหน่วยงานของ ภาครัฐในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของททท.นะครับเราต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็ควบคุมการลงทุนนะครับจาก ต่างชาติโดยเฉพาะจาก
อืม
คนจีนเนี่ยนะครับอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็ต้องเสริมสร้างความ
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนไว้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะในประเทศทั้งต่างประเทศด้วย เมื่อเราคิดว่า ประเทศจีนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็ต้องประสานกับประเทศของเขานะครับก็คือฝ่ายต่างประเทศนะครับ แล้วก็การดำเนินการตามกฎหมายอย่างจริงจังนะครับเพื่อลดกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย
อืม
คำว่าจริงจังเนี่ย นะครับก็คือต้องสนับสนุนธุรกิจท้องถิ่น ส่งเสริมความมีความโปร่งใส นะและความกังวลที่เราสะท้อน การชุดนี้ก็คือการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ ยั่งยืนในประเทศและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือไม่มีส่วนไปสนับสนุนทำให้ สิ่งผิดกฎหมายเกิดขึ้นนะครับถ้าเราไม่สนับสนุนเราทำอย่างเข้มงวด นะครับเราทำอย่างเป็นธรรมผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทุเบาระวางลงนะครับ
ค่ะ
อาจจะ
ค่ะ
ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรครับ
เคยได้เชิญหน่วยงานอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาคุยกันไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ21มกราคมที่ผ่านมา
ครับในวันที่ 21 มกราคมเนี่ยนะครับเราก็ในวันอังคารที่จะถึงเนี่ยนะครับ
ค่ะ วันอังคารที่จะถึงนี้ไม่ใช่ที่ผ่านมาที่กำลังจะถึงค่ะ
ที่เราจะถึงเนี่ยนะครับเราก็
ค่ะ
คิดเลยครับว่า 21 เนี่ยมันก่อนวันตรุษจีนนะครับเดี๋ยวเราเนี่ย
อืม
ช่วงตรุษจีนเราจะเชิญใครมาบ้างเราจะเชิญทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ผู้ว่าการการท่องเที่ยวประเทศไทย ผู้แทนนะครับ เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเพื่ออะไรครับเพื่อมาสร้างภาพลักษณ์ในเชิงบวกนะครับ และก็สร้างความเข้าใจนะครับ ในการท่องเที่ยวให้ถูกต้องตามข้อเท็จจริง และการสื่อสารไปยังนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับว่าการป้องกันดูแลแก้ไขปัญหา
อืม
นะครับในชีวิตและทรัพย์ ที่อยู่ณเวลานี้ ที่กำลังเดินทางเข้ามา
ค่ะ
อย่างไรให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจว่าเข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ย มีความปลอดภัย นะครับเขาก็จะ เดินทางเข้ามาครับ
อืมอย่างในฐานะที่เคยเป็นผู้บังคับบัญชาดูเรื่องของตำรวจท่องเที่ยวมาเนี่ยนะคะมีข้อเสนอแนะอะไรจากประสบการณ์ที่เห็นแล้วก็กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันด้วยไหมคะ
ครับคำว่าตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยก็เกิดมาไม่นานนักนะครับจริงๆแล้วก็กองบัญชาการก็เกิดมาประมาณสัก
อืม ค่ะ
6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อา
แต่ว่า นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในแต่ละปีนะครับ6 ปีที่ผ่านมาของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเคยรับนักท่องเที่ยวที่ มีจำนวนมาก นะสุดท้าย ก็เคยรับนักท่องเที่ยว
อืม
ที่ ไม่มีเลยไม่มีอยู่ในประเทศไทยเลยก็มีนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถึงอยากจะกราบเรียนว่า เราต้องเตรียมการ ในเรื่องของ ปีที่กำลังจะถึงนี้
ค่ะ
นะครับก็คือปี 2568 ซึ่งเราคิดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาถึง 40 ล้านคนเนี่ย
ใช่
นะครับ เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากตำรวจท่องเที่ยวต้องมีมาตรการเข้มข้นขึ้นหนักขึ้น
อืม
และ ใช้สภาพกำลังที่มีทั้งหมดนะครับซึ่งมีไม่มากเลยนะครับตำรวจท่องเที่ยวมีอยู่
เออปัจจุบันพอไหมเนี่ยจะกำลังจะถามค่ะเพราะว่ามันเป็นหน่วยงานเกิดใหม่แล้วก็ดูเหมือนตอนหลังเนี่ย ภารกิจจะเยอะ <chuckles> ค่ะ
คือ ใช่ครับ
อืม
ผมยอมรับครับว่า
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยเรามีตำรวจอยู่ 1,700 คน
เออ
1,700 คนเนี่ยนะครับ ผมเรียนว่าบางจังหวัดเนี่ย นะครับ ไม่มีหน่วยงานของตำรวจท่องเที่ยวอยู่นะครับ บางทีต้องกลับหนึ่งสถานีหนึ่งเนี่ยต้องดูถึง3
อืม
จังหวัด
โอ้โฮ
3 จังหวัดเนี่ย มีกำลังอยู่ประมาณสัก30 คน
ค่ะ
สรุปโดยเฉลี่ยมีกำลังจังหวัดละ10 ท่าน
เออ
นะครับ10 ท่านแบ่งกันเป็น3ผัด มีพัก
อืม
มีกลางวันมีคืน ฉะนั้นในจังหวัดหนึ่งมีตำรวจท่องเที่ยวอยู่3 คน มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่20 แห่ง ฉะนั้นจะทำอย่างไร
ค่ะ
นะฮะที่จะให้ คน3 คนเนี่ยสามารถจะดูแลนักท่องเที่ยวได้20 แห่งในเวลาเดียวกัน
อืม <chuckles> โอ้โฮ
มันเป็นเรื่องที่ยาก แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราไม่ได้ลดละความพยายามนะครับ
เออ
เราได้มีโอกาสที่จะ
แล้วค่ะ เออ
นำภาคเอกชนหรือภาคประชาชนเนี่ยแล้วก็เรียกว่าอาสาตำรวจท่องเที่ยว
อา
นะครับ
อาสาตำรวจท่องเที่ยวค่ะ
ต้องยอมรับว่าสมัยหนึ่งเนี่ยเราเคยมีอาสาตำรวจท่องเที่ยวถึงเท่ากับพศหรือพศเลย
อืม โอ
ก็คือ 2,013 คน
้
2,023 คนอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
คือเราจะไล่ไปเรื่อยๆทั้งทุกคน 2,000 กว่าคนรวมกับคน 1,700 กว่าคน และทำงานร่วมกัน จาก6 คนจาก3 คนก็กลายเป็น8 คน อย่างนี้เนี่ย
อืม
เริ่มเห็นภาพที่จะทำให้ นักท่องเที่ยวได้เห็น นะครับตำรวจท่องเที่ยวได้เห็นอาสาตำรวจท่องเที่ยว ได้เกิดความมั่นใจ เข้าแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที นะครับอันเนี้ยผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ในปีหน้าก็คงจะ ปรับปรุงได้ดีขึ้นนะครับเพิ่มทั้งกำลังตำรวจ
อืม
เพิ่มทั้งอาสานะครับ เพิ่มทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ นะครับ ให้ทันกับ นักท่องเที่ยวที่กำลังนะครับพรั่งพรูเข้ามาในประเทศไทย
อืม
นะครับให้เขาได้รับความปลอดภัยครับ
อืม อืมในส่วนของรัฐบาลเองมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมคะค่ะ
ในส่วนรัฐบาลก็คงจะ
ค่ะ
เหมือนกับที่ท่าน โฆษกนะครับหรือท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี
ค่ะท่านจักรพลค่ะ ค่ะ
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับซึ่งผมก็ได้รับทราบเช่นเดียวกับท่านนะครับว่าขณะนี้นะครับแม้กระทั่งนาทีนี้วันนี้นะเราก็มีการขยายนะครับความเข้าใจสร้างความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวนะครับเข้มงวดกวดขันกับหน่วยงานของรัฐนะครับทางรัฐบาลก็เต็มที่ในเรื่องนี้นะครับเราเป็นหน่วยรับหน่วยรองเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะครับผมก็เชื่อว่าทุกคนมีความรักมีความปรารถนาดีที่อยากให้การท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นนะครับ มีประสิทธิภาพที่สูง
อืมค่ะ
เพื่อให้มีเศรษฐกิจที่ดีนะครับเงินตราจะได้ไหลเข้ามาในประเทศเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนจะได้อยู่ดีกินดีเนี่ยผมว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากให้เกิดนะครับก็ต้องมีความร่วมมือกันโดยรัฐบาลเป็น ผู้นำพวกเราเป็นคนตามและผู้กระทำผู้ทำ
ค่ะค่ะนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะในส่วนของคณะกรรมาธิการนะคะที่จะได้ช่วยติดตามในเรื่องของประเด็นต่างๆเพื่อให้การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าไปได้ไม่มีอุปสรรคนะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านกูลค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณรัศมีครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ